สวัสดีพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า เราได้พบพระเจ้าเนาะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ยังหายใจไม่ทั่วท้องเลย ขอพระเจ้าเมตตานำนักร้องมาในคริสตจักรของเราด้วยเถิดเอามาหลายๆคนที่เสียงดีๆ เนาะ แล้วก็ ข้าพเจ้าก็จะได้ พักผ่อน ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าเมตตาด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับอาทิตย์นี้ที่เราได้มาคริสตจักรของพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆเรื่องเนาะในชีวิตของเรา แล้วก็ ต่างประเทศเนาะตอนนี้เขาก็สู้รบกัน ก็อาจารย์โมยองบอกมีใครไปรัสเซียไหม บอกพวกเราไปแต่ทวีปเอเชีย เดินที่ไหนก็เอเชียหมดพี่น้อง ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ ข้าพเจ้าก็ได้ดูคลิปอีกอาจารย์หนึ่งท่านพูดถึงเรื่องนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด โควิดนี้ก็ ถ้าพูดพูดไปเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบเหมือนกับ สงครามเหมือนกันนะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะไม่เอาเขาจะไม่เอาไอ้พวก เรือรบ พวกปืนรบพวกอะไรมาสู้กันแล้ว เขาจะเอาโรคเข้ามา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าอาจารย์ก็บอกว่า อ่า ต่อให้เขามีวัคซีน เราก็แก้ไขได้ แต่เขาก็จะเอาตัวใหม่เข้ามา เพื่อเขาจะขายวัคซีนให้กับเรา แล้วก็สักวันหนึ่ง ถ้าเขามีตังเยอะๆ ตอนนั้นแหละ ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นพระเอก แล้วเขามาช่วยทุกประเทศ เราจะเอาตังมาช่วยทุกประเทศ ก็ถือว่าเขาจะได้เป็นใหญ่ในโลกนี้ แล้วก็อาจารย์บอกว่าจะเกี่ยวกับ อ่า รหัส หกหกศูนย์ไหม ในพระคัมภีร์น่ะ เพราะว่าต่อไปน่ะ เราจะ เมื่อก่อนเนาะ หลายๆปีที่ผ่านมา ก็เคยได้ยินบอกว่าต่อไปเราจะไม่ได้ใช้ตังแบบ อ่า ตังสดแล้ว ก็คือเขาจะมีนู่นมีนี่มีนั่นมา แล้วก็เขาบอกมันจะเป็นไปได้จังไดบ่ได้ใส่เงิน ไปซื้อของบ่ได้ใส่เงิน มันจะเป็นไปได้จังไดข้าพเจ้าก็คิด ก็ขอบคุณพระเจ้าเห็นแล้วพี่น้อง ตอนนี้เห็นแล้วเห็นไหม ที่เราได้ถือบัตรนะ ไปยื่นร้านค้าเขาก็ปื๊ดปื๊ดปื๊ดให้เลย เออ มาทันแล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ก็มีหลายเรื่องนะที่ท่านเล่า แล้วท่านก็เล่าถึงเรื่องอะไร ข้าพเจ้าจำไม่ได้ มันเป็นคำแบบ ที่หลายๆ หลายๆคริสตจักรเขาพูดกันนะคำเนี้ย แต่ข้าพเจ้าจำไม่ได้ ก็ขอบคุณพระเจ้า อ่า ที่ แล้วก็ พระเจ้าก็ได้ให้เรามอง มองไปที่ว่าจะเกิดแผ่นดิน อ่า เกิดการสู้รบ เกิดการดานอาหาร เกิดโรคระบาด แล้วตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะพี่น้อง เพราะว่า การดานอาหารนี่ ตอนนี้กันดารนะพี่น้อง เพราะว่าของมันแพง อ่า ข้าพเจ้าทำกับข้าวให้เต้เต้ ก็ก็ต้มน้ำให้เดือดเดือด เอาหัวหอมลงเอาน้ำปลาลงตีไข่ใส่เต้เต้แม่เฮ็ดยังนั่นไข่น้ำ เขาก็ไม่พูดพอวันที่สองมาแม่ยังนั่นไข่น้ำพอวันที่สาม เฮ็ดตั้งแต่ว่าเขากินก็เฮ็ดให้ซุมือซุมือคิดว่าเขามักอยู่บ่คนว่าเออไข่ไอ้ไอ้น้ำมันมันแพงกินยังไงก็กินไปก่อนลูกก็ขอบคุณพระเจ้าคือเราต้องปรับเปลี่ยนปรุงชีวิตของเราให้ได้อยู่ในสถานการณ์ในตอนนี้พี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่พระเจ้าให้สติปัญญาเราพี่น้องมีใครมั่งที่มีพระพรมาแบ่งปันกันค่ะมีไหมคะ ปรบมือให้พี่น้องกันทะลักหน่อยค่ะ
ฮาเลลูยาสวัสดีค่ะพี่น้องเราทุกคนนะคะ วันนี้ก็ มีพระพร ที่พระเจ้าแสนดีที่พระเจ้าเมตตาครอบครัวของเรา คือสองเอ่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราได้ไปตัดลำมันว่าจะขุดเองว่าจะจ้างรถแล้ว ให้เข้ามาเราเป็นคนขึ้นเองแล้วใส่รถไปขายแบบนั้นแหละค่ะคือรอรอคิวที่ให้เข้ามาขุดให้ก็ไม่มา เพราะว่างานเขาเยอะแบบนี้ก็เลยไปตัดลำมันได้สองวันเสร็จประมาณวันนั้นเสร็จตอนเที่ยงก็โทรไปบอกให้รถไถให้มา ขุดมันให้ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้สวนสวนมันนะคะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นแบบใดก็เลยก็โทรไปนะคะก็โทรไป เออ จ้าโทรไปก็ หาเพื่อน เพื่อนบอกว่าจะขุดมันบอกจ้าขุดมันมา มา ขุดมันให้หน่อยแบบนี้ก็บอกเข้ามาดูอุ้ยจะขุดมันเหรออย่าอย่าฝ่าขุดเด้อคนว่าทำไมล่ะ มาดูมันก่อนจะเหมามันเราขอบคุณพระเจ้าเพื่อนก็มาดูมาดูมันที่เราตัดลำมันขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพร โอ้มันมันนี่หัวเยอะมากเลยนะพี่น้องมันนี่ เอ่อ สามไร่ได้สิบหกตัน สามไร่ได้สิบหกตันขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าแสนดีไม่ให้เราเหนื่อยที่จะไปขุดแต่เราได้แบ่งปันพระพรให้กับเพื่อนให้กับเพื่อนบ้านของเราแบบนี้ขอบคุณพระเจ้า เขาก็มาเหมา ข้าพเจ้าก็ไม่ได้เอาราคาที่สูงมากมายเพราะว่าเรากลัวเขาขาดทุนแบบนั้นเราอยู่ได้เขาเขาก็อยู่ได้นะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ให้เราลำบากตากตำเพราะว่าร้อนมากนะพี่น้องขุดมันเนี่ย ขาพระเจ้านี่เขียวช้ำไปหมดเลยเพราะว่าเราเป็นคนทำงานกลางคืนแล้วมาทำกลางวันเนี่ยอุ้ยลำบากมากเลยขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าแสนดียังส่ง ทูตสวรรค์มาช่วยเราขุดมันให้เราไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยไปตรากตรำทำขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้า สามไร่ก็ได้สิบหกตันหกไร่ได้สามสิบกว่าตันข้าพเจ้านี่ได้แบ่งปันให้กับ ผู้ที่มารับเหมาข้าพเจ้านี่มากมายคนละสี่ห้าหมื่นแต่เราทำ จน <laughs> เราทำเนี่ยเราได้เพียงเล็กน้อยแต่คนมาขุดได้กำไรมากก็ขอบคุณพระเจ้าที่อวยพรให้เราได้แบ่งปันขอบคุณพระเจ้ายังมีอีกห้าไร่ก็ยังโอ้ใครเนาะเขาก็บอกไม่ให้ใครเหมาเขาจะเหมาเองอ่า จองไว้ล่วงหน้าแล้วปีหน้าไม่ต้องให้ใครเหมาเขาจะเหมาเองยังไม่ได้ปลูกเลยมีคนเหมาไว้แล้วมันโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรมันหัวโด่งมากเลยนะพี่น้องโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่อวยพรผ่านน้ำมือของเราในวันนี้ มาขุดของลูกพระเจ้าเขาก็ได้ชมลูกพระเจ้าโอ้มันมั่นของลูกพระเจ้านี่หัวโดกหัวลายไม่เคยขาดทุนเขาว่านะคะขอบคุณพระเจ้าที่เลี้ยงดูเราแม้ในยามที่วิกฤตแบบนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งใดที่เกิดขึ้นก็ขอให้เราระมัดระวังตัวเดินในทางพระเจ้าข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้ามีมีเพื่อนคริสเตียนบอกข้าพเจ้าว่าทำไมไปโบสถ์ภูสิงห์ ค่าน้ำมันก็แพงอยู่ที่ไหนก็มีพระเจ้าเหมือนกันทำไมไปล่ะเพิ่นว่าโอ๊ยข่อยบ่ไปเด้อเพิ่นว่าเสียค่าน้ำมันอ่า เป็นพันเพิ่นไปเพิ่นว่าเขาบ่ไปดอกเพิ่นว่าอยู่นี่ก็มีพระเจ้าคือกันตัวข้าพเจ้าก็ไม่พูดอะไรก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็อาเมนขอบคุณพระเจ้าแบบนั้นนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มาที่นี่ที่เราได้มีความเข้าใจในพระคัมภีร์เราได้เห็นแสงสว่างจากพระเจ้ารู้ในน้ำพระทัยของพระบิดาที่ช่วยเหลือเราทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เรา รักในพระองค์ รักในองค์พระเยซูของเรานี่แหละเราจะเดินตามพระองค์จนวันสุดท้ายล่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เมนขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรเนาะอ่าฮาเลลูยาพ่อฤทธิ์ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะ เมื่อวานผมก็ ขับรถครับ ขับรถออกจากบ้านว่าจะพายายคนนี้มาโบสถ์นะพอดีรถเขาวิ่งตัดหน้าผมครับมาชนผมเลยครับเลยผมขี่จักรยานมานี่ครับโอ้ถ้าพระเจ้าไม่อวยพรผมเจ็บเลยแต่รถเจ็บครับรถเจ็บแน่ก็เขาทั้งสองเรื่องรถโอ้ยพอมาโอ้ยเสียหน่อโอ้ยตกใจเลยอ่ะชนลงกลางถนนเลยครับทั้งสองเลยโอ้ยว่าเจ็บเลยว่ะน่าเลยเออถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเนี่ยผมเจ็บเลยว่ะเจ็บเลยแต่รถเจ็บครับผมไม่เจ็บผมอยู่ธรรมดาเพราะว่าพระเจ้าช่วยผมครับเออตอนถ้าผมไม่ได้มารับยายคนนี้มาผมก็ไม่เจ็บเพราะว่าสงสารไม่มีใครรับมานะลูกเขาตัวลูกเขาไม่รับมาผมก็เลยคิดสงสารก็ไปรับทางโบสถ์ประมาณประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะผมไปนะออกจากบ้านประมาณ ถึงมอกโลกไทย ออกจากห้วยนิดเดียวก็เคยลงห้วยนี่แหละออกจากมันนิดเดียวก็ชนเขาออกเขาออกมาแต่หน้านะเออเขาออกมาทางหน้านั้นมาชนเลยโอ้ยผมลงเลยเลยเขาไม่เจ็บเลยชนเลยรถก็ลงฝั่งเลยมันชนหัว อ่าชนล้อล้อหน้าครับโอ้ยผมมาเซ็ตเลย โอ้ยถ้าไม่เชื่อพระเจ้านะเซ็ตเลยเพราะว่าจะปวดจริงๆครับพี่น้อง ผมว่าโอ้นี่ละเราพวกเราสมบัติดีถ้าเชื่อพระเจ้าถ้าไม่ดีแล้วปวดจริงๆแต่ไม่มีเจ็บอะไรเลยทั้งตัวเลยเจ็บแค่รถนะเนาะมันถูกตอมนะครับ <laughs> เออเนาะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยเราเนาะที่ที่พระเจ้ารักเราจริงเนาะเราก็รักพระจริงเขาช่วยเราจริงๆไม่ให้เจ็บไม่ปวด แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ได้ ช่วยเรานะถ้าไม่ช่วยเราก็ อาจจะเจ็บมากนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะขอบคุณเจ้าเนาะเราเจ้าก็แบ่งปันให้พี่น้องแค่นี้ครับขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอยู่กับพระฤทธิ์พี่น้องฟังพี่น้องฟังทันไหมข้าพเจ้าจำสรุปได้ก็คือพระฤทธิ์โดนรถชน
อาเมน
แล้วพระเจ้าปกป้องแล้วก็ปลอดภัยขอบคุณพระเจ้ามีมีอีกไหมคะ
ขอบคุณพระเจ้า
มีไหมคะ
มีคนแปลได้ด้วย
จ้า
ขอบคุณพระเจ้า เออ อาทิตย์หนึ่งเขาจะได้พ้อกัน พระเจ้าเพิ่นบ่ให้ ไปไสเพิ่นให้มา ที่ของพระเจ้า เออเฮาเป็นลูกของพระเจ้าอยู่แล้ว ผู้ใดสิจะไดเฮาก็ต้องอยู่กับพระเจ้าเออ คือผมไป ทุกละหมู่บ้าน เออ เออ นี่ก็ ผมก็ได้ มาประชุมอยู่โรงพยาบาลชั้นสอง เพิ่นให้มาประชุม เรื่องสมุนไพร เออรักษาพี่น้อง เออ แต่ละเดือนเพิ่นให้มาอบรมอยู่ชั้นสองทุกทุกเดือน เออให้แนะนำ พอดีผมก็เลย มี บ้านสี่แยก เขาเป็นโรคโควิดมาจากกรุงเทพ เป็นมาโวยหลาย เขาให้ไปอยู่ในศูนย์ สี่แยกกระล่ม พอดีกันนี่ แม่ของเขาดันมาเอายานะผมไปต้มให้กิน บ่ทันถึงอาทิตย์พากันออกแซวซะด้วยบัดนี้ ฟื้นได้หมด ก็ดีขอบคุณพระเจ้า รักษาพี่น้องให้หาย ขอพระเจ้าอวยพร เออ มาเอายาก็ต้องอธิษฐานกับพระเจ้า ให้พระเจ้าดูแลเขาเออ พอดี ผมไปส่ง ตอนแรกตอนเช้าทุกมื้อนี่ต้มเป็นขวดใส่ขวด ไปส่งร้านในบ้านอารมณ์ ส่งพวกราชการ พระเจ้าว่าจะขาดเด้อพระใจว่าสั่นเอามาส่งในว่าสั่น เออได้กินตัวนี้แล้วมีแห้งขึ้นเดียวนี่ว่าสั่น ขอบคุณพระเจ้า เออ พอดี มาวันเสาร์ มีคนเขามาล้าน พอทวีทรัพย์ พอดีทวีทรัพย์เราเห็นผมเราฟังควักมือไวๆเลย เลยจอด ได้น้ำยาให้เรากิน เออคนมาซื้อของเออซ่าเลย ต้มยามาจนเต็ม ตะกร้ารถเต็มนั่นน่ะถุง ผู้นั้นก็ซื้อผู้นี้ก็ซื้อ เขาบ่ซื้อเขาก็ขอซื้อก็ให้เขากินไป ก็ขอบคุณพระเจ้า นี่ล่ะ ถ้ามัน เออพวกเป็นโรคโควิดเฮารักษามัน ยาผมที่ให้พี่น้องกินนี่กินได้หลายโรค ผมไปแต่ละหมู่บ้านนี่บ่ได้อยู่จักมื้อ เออบ่ว่าแต่เขตอำเภอภูสิงห์บ่แต่เขตบัวเซ่ผมไปแล้วคนบอกว่าเจ้าไปดูๆแต่เจ้าบ่ย้านโรคโควิดบ่โอ้ยพระเจ้าเพิ่นไว้เป็นหยังดอกรักษาคนว่า นี่ขอบคุณพระเจ้า การพี่น้องเป็นหรือ พวกไหนเป็น เออ เหี่ยวเหลียงตาเหลียงปวดเอวไปโรงพยาบาลอย่าไปพาไปตัดมันบอก กันเขาเป็นเริ่มเป็นมันขึ้นหูขึ้นตาขอแต่ว่าเหี่ยวเบิ่งมันเหลืองบ่เออมันจุกมันแหน่นบ่แต่มันเป็นจุกจุกแน่นๆแล้วมาเอาสมุนไพรของผมไปต้มกิน ยาเสียนี่คือพวก อัน อุดรพวก ขอนแก่น พระเจ้า มาเอานี่ผมก็ส่งไปให้ลูกสาว ทำงานสายการบินอยู่กรุงเทพย่านเขาติดโควิดให้ลูกต้มกินบ่ได้ขาด ทุกมื้อ ส่งไปแต่ละสิบมัด ส่งไปให้ลูก ลูกว่ากินยา ลูก ให้มาผมให้ออกจากสายการบินให้มาเฮ็ดงานในห้าง เออ เขาก็ได้เงินเดือนหลายอยู่บอกว่า เออพวกเฮ็ดงานในห้างติดโรคโควิดอยู่สี่คนเดียวนี้ แต่ลูกสาวขอบคุณพระเจ้า และลูกคนก็เชื่อพระเจ้าคือกัน ลูกสาวลูกชายเชื่อพระเจ้าหมด เออ นี่ล่ะเขาไปใส่เขาจะลืมพระเจ้า ผมไปวันไหนนี่ผมร้องแต่เพลงของพระเจ้าผมไปแถวบ้านสวนบ้านกลางบ้านเออไม้ไผ่รุ่นบ้านแถวเบอร์เซนนี่ผมร้องเพลงของพระเจ้าก็ว่าใจมันคือร้องเพลงดีเนี่ยเพิ่นว่า <laughs> ผมร้องเพลงของพระเจ้าแนวไหนเขาจะออกไปใส่เขาต้องของพระเจ้าซะก่อน พระเจ้านี่ ยะสิว่าบ่นี่พระเจ้านี่ พระเราเป็นคนสร้างแผ่นดินโลกสร้างมนุษย์ขึ้นมา จะได้เฮาก็อย่าไปกันมัน เฮาเอาของพระเจ้าเฮานี่ล่ะเออจังพวก เอาหยังมึงที่ล่ะให้เป็นผมก็เชื่อพระเจ้านะ ผมไม่ได้อยู่ปานนี้หรอก บ่ได้ถึงได้เงินผู้เฒ่าถึงเจ็ดแปดร้อยหรอก แต่พอผมเชื่อพระเจ้านี่ล่ะผมจะได้อยู่ร่างกายแข็งแรงดอกวันนี้ กันว่า ไปบัวเซ่กลับมามาหอดบ้านหอยตะม่อน เขาไม่ไงมีพ่อใหญ่มาสั่น นั่นไปเก็บบ่ม่อนไปให้ม่อนเจ้าแม่เพิ่นว่า เออไปเก็บม่อนปุ๊บมีผู้หนึ่งยางมาเห็นผม ตายเพิ่นว่ากลุ่มซองซองบ่ซอง ว่าแต่เป็นผู้หญิงเก็บม่อนเป็นผู้ชายไปเก็บม่อนเพิ่นว่า เก็บม่อนไปหยังล่ะพ่อใหญ่ว่าสั่น โอ้ยบ่ได้เก็บจะได้เนาะเลี้ยงหลานตั้งสิบสองสิบสามคนเฮ้ยมันคือเลี้ยงหลายเถอะเพิ่นว่า แม่มันไปไสล่ะมันก็อยู่บ้านที่แม่มันสีดงว่าซั่นดอก <laughs> ว่าตลกนี้ซื้ออีดงมาสั่น ลูกอีดงมาอยู่น้ำมาสั่นอยู่สิบสองสิบสามคนมาสั่น ว่าเจ็บไปให้บ่ได้ ผมก็เอาตลกไปแน่กันไปส่งยาย้ำเขาถามไปหยังเราไปยังไปหับพ่อหลวง <laughs> ไปหับพ่อหลวงมาสั่น เออเว้ย ในบ้านคือเขาบ่ประกาศเพิ่นว่าพ่อหลวงเสด็จโอ้ยเพิ่นบ่ประกาศหรอกว่าอันนี้ไปส่งยาเขาก็ให้พ่อหลวงให้เงินนั่นล่ะว่าพ่อหลวง คนบ่ทันหู พอเขาหูแล้วคนเขาหัวมันเขาหัวขวน นี่นะเฮาคนเฮาไปใส่นี่อย่าจะไป อย่าสิไปโศกเศร้า ให้เฮามีแต่ความชื่นชมยินดีกับพระเจ้าซื่นบานมันก็บ่เป็นโรคเป็นภัยเพิ่นว่าอย่าไปคิดมันให้เฮาคิดม่วนๆไปโลดเออ จังได๋ก็มื้อเช้านี่ก็มีคนมาซื้อสมุนไพรไปให้ลูกว่ามัน ไปกินเหล้าน้ำเขาว่าซั่นอย่ามันติดโรคโควิดเพิ่นว่า เออ พอก็มาเอายาไปต้มให้ลูกเขากินนั่นล่ะผมจะแนะนำเนี่ยกันผู้ใดเป็นคือผมว่าเป็นสะดอกสะดวงอย่าไปตัดอย่าไปพามัน มาเอายาสมุนไพรของผมไปต้มกินผมจะแนะนำ เออก่อนที่เอาไปผมก็ต้องอธิษฐานว่าไม่พงท่องมูนี่ มาเอาไปให้ลูกกินก็ดีแล้วแต่ผมไม่กินเหล้า อย่าไปกินเหล้าเด้อว่าบอกเขานั่นล่ะแล้วผมก็ไปหลายอย่างเทั้งเห็ดหน้าปังเทั้งเลี้ยงมอด เอาทุกอย่าง <laughs> มันจะมาให้มันวางได้เออ บาดนี้มาบางคนหนึ่งเพิ่นว่าพ่อใหญ่เจ้าขายดักแด้โลเท่าไหร่ โลละร้อยห่วยเอามาเจ้าสองโลนี่เด้อเพิ่นว่า แต่มันกำลังเช้าก็เก็บหมอนสุก ได้สองจอ เออเอายายเก็บผู้เดียวที่กับคนมานี่ เออ ทั้งเทียก็ได้เทียสิทำก็สิได้บอกว่าวางสี่จอหาจอพุ่นละเออนั่นมันสุกมันสุกเร็วอ่านี่ล่ะคนเฮาเฮาเห็นให้มันม่วนไป เฮาอย่าไปการโศกเศร้าอย่าไปคิดมากเออคือผมไป วัน โรงพยาบาลด้วยกันเออโรงพยาบาลผมเขาประชุมอยู่ชั้นสองนี่ คุณหมอเขาตั้งแต่หัวขวัญผมเนี่ยผมคนบอกตลกเออกะหัวหน้าเปาะอยู่ในอำเภอเขานี่ชั้นสาม ขี่รถมาเอายาน้ำผมน้ำยาเอาไปเทละสามขวดสองขวด มาเอาแล้วเสียผมมาก็โทรมาผมก็ไปส่งเจ้าหน้าที่เพิ่นอ่า อ่าจากไหนก็ขอขอบคุณพระเจ้าผมจะอธิษฐานให้พี่น้องทุกคนให้อยู่ดีมีแรงทุกทุกคนด้วยกำลังของพระเจ้า สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาเราเป็นคนบาปไปมอบสารภาพบาปให้กับพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองพี่น้องที่ได้ร่วมสามัคคีธรรมวันนี้ขอให้มีแต่สันติสุขกับพระองค์มากยิ่งขึ้นอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนขอพระเจ้าทรงขับมารซาตานออกไปในนามพระเยซูขับมารวิญญาณชั่วออกไปในนามพระเยซูขับโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างออกไปให้ห่างไกลของพระเจ้ามีแต่พระเจ้าดูแลรักษาเป็นอย่างดีขอพระเจ้าจงให้มีสันติสุขกับพระองค์มากยิ่งขึ้นขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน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  อ่า
มาเราจะทำรายการต่อไปเนาะเราจะถวายทรัพย์ เพื่อใช้ในภารกิจของพระเจ้าค่ะ
ร้องเพลงในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไป เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้ เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย อาเมน อธิษฐานเผื่อทรัพย์ร้องเพลงหรืออะไรก็ได้ครับ
พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระผู้มีพระคุณสรรเสริญพระเจ้าในเช้านี้ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มาคริสตจักรของพระองค์และเราได้นำทรัพย์ที่พระองค์ทรงอวยพรในน้ำมือของเราที่เราได้มีหน้าที่การงานทำนั้นได้กลับคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์ขอให้ทรัพย์ที่จะเกิดผลมากมายในพระราชกิจของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอให้มีผู้คนมากมายพระองค์เจ้าข้าที่จะได้รู้จัก พระเจ้าผ่านทรัพย์ของเราและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่มีที่มีมายื่นถวายนั้นที่เขาจะมีอย่างยสันล้นเพื่อจะแจกและแบ่งปันแล้วก็ต่อต่อไปพระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะไม่ขาดสนสิ่งใดในพระนามพระเยซูอาเมน
อยากให้พี่น้องช่วยอธิษฐานข้าพเจ้ามีอาชีพอย่างหนึ่งเป็นนายหน้าขายที่ดินด้วย ที่ดินที่อยู่ข้างหลังบ้านเป็นสวนยางของเฒ่าแก่สนิพงศ์ เพิ่นจะขาย ข้าพเจ้าอีกสองสามวันฝรั่งจะมาดู แล้วก็ขอให้พี่น้องเราช่วยอธิษฐานให้ได้ขายที่ตรงนี้เพื่อเรา จะได้มา ใช้ในภารกิจของพระองค์ใน ต่อไปขอพระเจ้าอวยพรให้เราได้ขายที่ตรงนี้ด้วยค่ะ
อาเมนอธิษฐานเผื่อคุณแม่น้องอาร์ตนะครับในการที่จะขายที่ดินเป็นนายหน้าขายที่ดิน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรในธุรกิจ ของคุณแม่น้องอาร์ตที่จะเริ่มต้นกับธุรกิจ ที่จะเป็นนายหน้าค้าที่ดิน ที่อยู่หลังบ้านพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรใน กิจการงานนี้พระองค์เจ้าให้เป็น ไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรผ่านน้ำมือและความคิดและการ ค้าขายหรือธุรกิจนี้ด้วยขอบคุณพระองค์สำหรับการเริ่มต้นที่ดีสำหรับเป็นผู้รับใช้พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน